กระปั๊มได้จ้างหมอลำฉลองในงานศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือเกื้อหนุนจุนเจือลงทุนลวงหลายหมดไปละบ่ได้เสียดายหมดไปละบ่ได้เสียดายภูมิอกภูมิใจที่ได้สร้างก่อกุศลมากพอเรื่องบุญสุนทาน
เบอร์
กะจังว่าบุญท่านได้ลงทุนปัจจัยหลายอันละพันอย่างพี่น้องกำลังมาโฮมตึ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 มผู้ตึมมาตึมตึมตึม
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับ วันนี้มาดูครับว่าสาวหมอลำอ้อ
แสนปลื้มแม่นอุ่นใจ
ลำอวยพรอะไรนะครับ
หน้าตาสดใส สุขใจได้กินทานทั้งเรื่องราเบิกบานสุขสำราญทวนหน้า
นะคือต้นอ้อนะครับก็รำอวยพรให้กับ
เจ้าภาพใจบุญอบอุ่น
เอฟซี นะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
พบกับช่างพงนะครับตอนนี้มาดูครับเนาะว่า
ดูแลในงานดูแขกเมือง
ช่องแม่ดาก
สาว
ต่าง
กอกนะคะ
หมอลำ
บ้านนั้นด้วยเป็น
อ้อรัตนาลำอวยพรให้เจ้าภาพหนูนาซาลีน่านะคะ
กันเอ ง ขับกล่อมเสียงเพลง เสียงลำของลูกสาว รัตนาดาลาวมากล่อมในงานใหญ่ เจ้าภาพใจบุญอบอุ่นดูแลน้ำใจ มามอบพวงมาลัยเป็นแรงใจหักแพงแสดงในงานวันนี้ แสดงในงานวันนี้เจ้าภาพใจดีมีแต่มักมวน
เออมาตั้งสินะ
เออ
เฮ้ย ละมักมวนมักมวนเฮ้ย
มักมวนมักมวน
มักมวนมักมวน บ่มีกวนเนาะละแม่นหน้าห่านบ่ต้องยันละมวนกันเต็มที่เจ้าภาพ happy มีใจเกินร้อยทั้งลำทั้งสอยเสียงโหตึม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 ผู้ตึมมาตึมตึมตึมมวนสุขสะบืมจนลืมแต่
สอยสอยมันนี่ฟังสอย
จนลืมแต่
สอยหรือเต้ย
เอาเหรอ
เต้ย
อ่ะสอยสอยแม่คนสอยสอย
สอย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 
เอาสอยด้วยสอยสอย
แม่
สอยสอยอันนี้คือสอยนะครับ
โอ้
นก
ย
เอา
มาจังสั้น
อันนี้ก็คือสอย
สอยก็มาเป็น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแจกซับไวๆหน่อยค่ะ
เขา เขามาจะ โอ้ยขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
สอยบ่เป็นสอย
เดี๋ยวต้นอ้อขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ
สอย สอยเป็นตะเมียว่ะ
วันนี้นะคะต้นอ้อก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่หนูนาสลิน่าแล้วก็ลุงจิมมี่นะคะอ่าคือ
เดี๋ยวเราจะไปรับติ๊บกับพี่จิมมี่
เริ่มแรกเลยพี่พี่หนูนาเป็นเป็นสารตั้งต้นนะคะ เพราะว่าพี่หนูนาก็อยากจะให้พี่พี่ยูทูบเบอร์ทุกๆคนน่ะสามัคคีการรักการปลองดองกันโดยการร่วมรำน้อมนำรำถวายองค์ปู่นะคะต้นอ้อเองนะคะในฐานะที่เป็นแบรนด์มาดี้พีชนะโดยมีบอสรัชนีโลกายุทธนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ในการแต่งเพลงด้วยแรงศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตนะคะแล้วก็มีพี่ตีเป็นผู้ arrange เพลงนี้นะคะทำดนตรีก็รู้สึกดีใจนะคะที่บทเพลงบทนี้ เป็นหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชุมชนคนกกอกนะคะ และคนทั่วโลก
ไอ้ไอ้
ค่ะใช่ค่ะ
ดีใจไหมว่าเพลงนี้ดังไปทั่วโลกนี่
ดีใจนะคะปกติแล้วถ้ากล้องแพนได้ทุกคนจะจะเห็นสีหน้าของต้นอ้อ
เออ
แต่ว่าปิดแมสไว้ไม่เห็น
อืม เหรอ
แววตาและสีหน้า
อืม
มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความปลื้มปิติเขาเรียกอ่าเขาเรียกว่ามันมันมันปิติอ่ะ
อืม
มันเกิดปิติถ้าภาษาถ้ำเพิ่นเอิ้นว่า มันเกิดปิติเกิดปิติในถ้ำในอกในใจเฮา
อืม อืม
เออ มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้จิตใจเฮานี่ซื่นเด้
ฟ้อนไปน้ำไห้ไปน้ำ
แม่นค่ะคือคนเฮานี่ถ้ามันเกิดปิติขึ้นมาในใจนี่
โอ้
มันสิมีความสุขแล้วมีความสดชื่น
อืม
แล้วทุกอย่างที่ดีๆอ่ะมันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะว่าจิตเราสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์ เราคิดแต่สิ่งที่ดีๆ เราปลื้มปิติด้วยความดีที่เกิดขึ้น
มาต่อยมาต่อย เอากระดาษเออไม่เนี่ย
เออมันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้
ซับน้ำตาเนี่ยนี่สาวหมอลำสิไห้แล้วนี่
ชีวิต บ่ให้ดอกหาเว้าบ่ให้ดอกนะคะ
บ่
มันเฮ็ดให้เฮานี่ อ่า มีความแบบว่าจิตใจเฮามันผ่องใสทุกอย่างมันก็สิราบรื่นได้บัดนี้ เราคิดบวกคิดดีต่อเพื่อนร่วมงาน
แมน
ต่อคนในชุมชน
ใช่ใช่
ต่อคนในครอบครัว มันก็เฮ็ดให้เฮานี่มีความสุขนะคะ อย่างเช่นอ่าที่แบรนด์มาริพีชหรือว่าต้นอ้อเองหรือว่าบอสรัชนีทำทุกวันนี้คืออ่าบางบางท่านก็อาจจะมองมันคือมันมองได้หลายมุมเนาะคนเราคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าให้เชื่อเถิดว่ามาดิพีชน่ะ รักทุกคน เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนดื่มแล้วมีสุขภาพที่ดีจริง ๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่หนูนาอีกรอบนึงนะคะขอบ
ค่ะอวยพรแสนทรัพย์หน่อยค่ะ
นี่คือ หนูนา
โอ้อวยพรแสนทรัพย์นะคะ
เอออวยพรเสร็จแล้ว
ครับผม
เอาเอาเดี๋ยว
เอาเอาเป็นบทก่อนบัดนี้
เอาล่ำล่ำบันนี้ล่ำอวยพร
อารามอวยพรแสนทรัพย์นะคะ
แล้วบุญเอ๋ยบุญพี่หนูนาคเอ้ยสร้าง
นี่นะครับก็เป็นการรำอวยพรให้ได้แสนทรัพย์นะครับ
กินทานแต่ปางก่อน
ของพี่ต้นอ้อนะครับมาริพีนะครับ
จังมาพอหวยสิบ่ได้เสียค่าค่าอีกบ่พี่หนูนา
เอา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 
ย
ค่าคายค่าคาย
กระเป๋าอีกแล้วนะคะกระเป๋า
อย่า
เบิ่ง
อีกแล้วนะคะ
อย่าซ่า
เอา
นี่
อ้าว น้ำเบิดมือบาดนี้นะ
อย่าซ่าปากหมอลำเด้อนี่ล่ะเพิ่นว่าปากหาเงินหาค่ำปาก
เอาบนมือเลยว่ะก่อนบนมือ
อืม
หมอลำนี่แล้วพี่น้อง
เออ หากินเจ้าหาเงินแต่เนาะ
เฮ้ย
แล้วบุญเอ๋ยบุญพี่หนูนาคเอ้ยสร้างกินท่านแต่ปางก่อน
เฮ้ยน้ำตาไหลแล้วนี่
จังมาพอน้อชาตินี้เราหาไว้ แม่นแต่นอนคนงามงามอายโอ้ย ละนาม เออบัดนี้ว่าสาธุเด้อคุณพี่หนูนาเด้อผู้เพิ่นทำทานให้ปัจจัยเป็นมูลค่ามีศรัทธา แก่กามาให้เจ้าแก่หนู ขอให้พี่หนูนานั้นมีแต่ดอกความสุขทุกอย่ามีมาพันมาพา หมู่มานอย่ามาไกล
ลูกเด้
ขอให้มีชัยแพ้อันตรายอย่าบังเบียดความเจ็บยาสู่ได้ความไขยาสู่มี ด้วยกุศลเทือนี้ไปถึงที่วิมานเมน ไปถึงแดนสำราญบอนมีมานเมืองฝ่าให้ได้พากันสร้างทำบุญหนุนทรงให้ได้ตุ้มลูกเต้าเล่นหล่อนดอกต่อไป อย่ามีความทุกข์ให้หอนแหงประการใดเด้อพี่หนูหน้าเด้อเด้อทานเด้อลุงจิมไปใส่ละบัดนี้
อ้าว
บ่ได้เงินติบลุงจิมสั่งเนาะ เป็นนางอวยพรชัยกล่าวมาแต่ตอนต้นขอให้สมพันธ์กาบารมีอยู่ทรงขอให้คุณพี่เจ้ามีล้นดอกสู่แนวเงินเจ้าท่านไปแล้วบาทหนึ่งหรือสองหลายพันอยู่ในพันท่านมือนี้
มา
ขอให้เป็นบุญคุณต่อบุญเมื่อนาให้ได้มานำคำนำสนองนำจองให้ไปถึงแห่งห้องสวรรค์พุ่นบอนเกษมเต็มไปด้วยบริวารพันพันหมื่นของอย่างเงินบ่ชนะเราหาย ให้ไหลข่าวแม่นใส่ถุง
มาฟังหมอลำอวยพรให้หนูนานะคะ
ให้ไหลเข้า แม่นใส่ถุงศรัทธาเด้อ โอ้
เมื่อเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับอย่าลืมดู
ย นอ
สักคนละสามนาทีนะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ละนา สาธุเด้อ
ครับผม
สาธุสาธุ
มือนี้ศรัทธาท่านมาเป็นหมื่นให้ขึ้นไปเป็นแสน
เดี๋ยวก็เป็นการรับอวยพร
แบนมือไปให้ได้แก้วมานี่โสดโผดหายยามาพานม่านหายยามาพา
ร้องอวยพรให้แก่ พี่หนูนาคาริน่านะครับจากพี่ต้นอ้อนะครับบัดดี้พีทนะครับ
มีกิจการการงานใดๆก็ให้เจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยตลอดไปเด้
นบมือเอาเด้ อ เอฟซีเด้
อพี่หนูนาเฮาสาธุค่ะ
อ คำอวยพรนี่นะสาธุ
ให้ทุกทุกท่านด้วยนะคะ
สวดๆแน่สวดๆให้สาวหมอลำแน่
สู้ๆหน่อยค่ะทุกค
เออ
น โอ้ยคันเปลี่ยนเป็น
จวดจวด
คันเปลี่ยนเสียงปรบมือเป็นเงินนี่ก็ได้หลายบาท
จวดจวดเอ้ย เอาเอาเหรียญบาทไปก่อนทีละบาททีละบาท
เออ
เอาเอาอีกแล้วพี่พี่ออดเจ้านี่บ่เคยมีแบ่งแค่เทือใส่ตั้งแต่เหรียญ
เหรียญบาท เอาเหรียญบาท
อ่
เนาะโอ้ย
นี่เหรียญ
า
คักหลายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออไปให้แต่เหรียญ
ขอบคุณ ครั
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็
บ ก่อนสิไปกันเต้ยลาก่อนได้ไหมเฮ้ยเนาะ
เฮ้ยคันเสีย
เอา
ลำเออ
คอยเตยเจ้าต้องเสียค่าค่ายได้
เน
เอา
บัด
อะค่าค่าอีกแล้วเด้
แล้วบาดนี้
อ
ใส่เนาะเหรียญบาทใส่เนาะบาด
สำหรับ
เหรียญ
นี้ใส่เนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
บาท ไอ้นั่นเหรียญบาทนั่นน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
ไม่หยัง
ไปรับทางคุณไปรับทาง
สวัสดี
โอ้
คุณต่อ
ค่ะ
ไปรับทางนู้นอีก
เอามือต่อเอา
ไปรับเอาเงินทางคุณอีก
เอาครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออไปไปไปเราไป